สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพลอยขวัญยาละยงนะคะ วันนี้หนูจะพามาอ่านนิทานเรื่องริ้วรอยบนใบหน้าของคุณยายนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณยาย หนูรู้ว่าที่คุณยายมีความสุข เพราะคุณยายชอบให้พวกเรามารวมตัวกัน แต่บางครั้งคุณยายก็รู้เศร้าๆหน่อยๆและกังวลเล็กน้อยด้วย หนูถามคุณยายว่าทำไม คุณยายจึงตอบหนูว่าเพราะเป็นอย่างนั้น เพราะ เพราะเป็นอย่างนั้นเพราะใบหน้าของคุณยายมีริ้วรอยย่นย่นนั่นเอง คุณยายคะ เป็นห่วงเกี่ยวกับมันไหมคะ ไม่เลยจ้ะหลานละ เพราะมัน หนูเห็นไหมจ๊ะ ว่ามันเอาไว้เก็บความทรงจำของยายเอาไว้ เอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นี่นา หนูจึงลองพิสูจน์ดู คุณยายคะ ที่ตรงนี้ คุณยายเก็บอะไรไว้หรอคะ ที่ตรงนี้คือเช้าวันหนึ่งฤดูใบไม้ผลิยายไขปริศนาบางอย่างได้จ้ะ คุณยายคะ ที่ตรงนี้ คุณยายเก็บอะไรไว้คะ อ๋อ ที่ตรงนี้ คือการปิกนิกริมชายหาดที่ดีที่สุดที่ยายเคยมีจ้ะ คุณยายคะ ที่ตรงนี้ คุณยายเก็บอะไรไว้หรอคะ อ๋อ ที่ตรงนี้ยายตัดชุดเย็บชุดให้น้องสาวของยายเอาไว้จ้ะ คุณยายคะ คุณยายเก็บอะไรไว้ตรงนี้คะ อ๋อ ยายเก็บก็คือ เจอตาของหนูไงจ๊ะ คุณยายคะ คุณยายเก็บอะไรไว้ตรงนี้เหรอคะ อ๋อ ที่ตรงนี้ ยายต้องกล่าวอำล้ำลาจ้า คุณยายคะ คุณยายจำครั้งแรกที่เจอหนูได้ไหมคะ จำได้สิจ๊ะ อยู่ตรงนี้ไง สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย